ตรงนู้นดอยสุเทพครับ พาเพื่อนๆมาชม เมืองเชียงใหม่สัก10 นาที อันนี้แม่น้ำปิง ตรงนู้นในเมือง นู่นในเมือง ตรงนู้นในเมืองเชียงใหม่ แม่น้ำปิง แม่น้ำนี้ชื่อนิจนิรันดร์ ใครเข้ามาแวบหายไป ใครออกไปเนี่ย เป็นที่สิ่งเรานัดพบกัน จูบครั้งแรกใต้เงาพระจันทร์ เสียงเธอปราสัน ฉันเห็นน้ำตาสวยบ่อเมืองเชียงใหม่ จากดาดฟ้าที่ทำงาน <laughs> สัก10 นาทีพอแล้วพาเพื่อนมาชมครับ ขอบคุณครับ ท่านผู้ใดเข้ามา เยี่ยมชมเนี่ย กินลิ้นจี่บนดาดฟ้าไหมนี่ลิ้นจี่ อร่อยหวานชื่นใจ <laughs> ใครเนี่ย เอ๊ะถ้าจะตั้งได้ไหมเนี่ย การวางหน้าจอถูกล็อกปวดหมุนอุปกรณ์กลับ โอ้โห พี่ยูโหดมาก เดี๋ยว <laughs> อืม ดาดฟ้า เพื่อนหลายคนกำลังไลฟ์สด คุณพีเอ้ยคุณนา คุณนา แล้วก็ เมื่อกี้ใครวะ จุ๊บจุ๊บคุณจุ๊บจุ๊บ แล้วก็ ใครอะ พ่อลูกอ่อน กำลังบรรเลงพิณ มาไม่นานแล้วก็10 นาทีก็พอแล้ว พาเพื่อนมาชมหน้าคนเอ้ย ไม่ใช่ ชมเมืองเชียงใหม่ ข้างบนนี่เป็นลานเฮลิคอปเตอร์นะเนี่ย <laughs> ใครเนี่ย Hello my friend from สวรรคา Hello my friend this is เชียงใหม่ ไซซี ไซซี วิวเชียงใหม่ เวียดนามอ๋อ อยู่ from เวียดนามเหรอ This is เชียงใหม่ Welcome to เชียงใหม่ Thailand Thailand land of smile My friend from Thai. Yeah. Xin chào, xin chào. Cảm ơn nhiều lắm. สวัสดีเนาะ ใช่ปะ Hello มาดาม มาดาม Hello. <laughs> Around 10 minutes. <laughs> This is เชียงใหม่ เชียงใหม่ City and that สุเทพ Mountain สุเทพ Mountain ดอยสุเทพ <laughs> Thank you, thank you so much for your watching. You know, this is fruit อะไรวะ fruit ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ in Thai call ลิ้นจี่ is delicious, yummy. I like it. <laughs> Can you see me? Madam. Hello. <laughs> แม่น้ำนี้ชื่อนิจนิรันดร์ เป็นที่ซึ่งเรานัดกัน จูบครั้งแรกใต้เงาพระจันทร์ เสียงเธอพลาสั่น ฉันเห็นน้ำตา <laughs> You hear I sing a song when I was young. Madam. How about the weather in Vietnam, madam? Weather hot, cool, rainy? <laughs> My teeth not good. <laughs> Last week I ออกมา วันนี้ This is delicious, delicious, delicious. Yes, my friend. นี่ In Thai call ลิ้นจี่ In Vietnam, I don't know in Vietnam call it ลิ้นจี่ <laughs> It's delicious. It's good. Variety, how are you? I'm fine, madam. And you? But I think you have fun. You have fun every time, madam. I think. Yes or no? <laughs> วันนี้พูดภาษาอังกฤษเยอะ เด่นพูดภาษาอังกฤษเยอะเหมือนกัน ครับ พามาชมเมืองเชียงใหม่สัก10 นาทีก็พอแล้ว สงสัยเพื่อนๆคงจะ เข้าไปถล่มคุณนาอยู่ แล้วก็คุณจุ๊บ เมื่อกี้บอกคุณพิมพ์ว่าเดี๋ยวอาจจะขึ้นมา ข้างบนดาดฟ้าให้เพื่อนดูเมืองเชียงใหม่สักหน่อย เชียงใหม่ is a big town. Big town. หมอ than Bangkok than Bangkok. Bangkok is capital in Thailand. คุณพิมพ์ <laughs> เลิฟสาม <laughs> เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะพาขึ้นมา บนดาดฟ้าเนาะ สัก10 นาทีพอแล้วคุณพิมพ์ผมอยู่ไม่นานแล้ว เกรงใจเพื่อนเพราะว่า อยากให้เพื่อนเข้าไป ถล่มพวกที่แบบว่าใกล้ๆอ่ะใกล้ๆแล้วอ่ะ ใกล้ๆแล้วของผมยังอีกนานไม่เป็นไรเราพาเพื่อนมาชมเฉยๆ เนี่ยแม่น้ำปิงเนี่ยสวยไหม ทุกทีไลฟ์อีตรงล่างเนาะวันนี้พามาข้างบนตรงนู้นนะดอยสุเทพนะเห็นไหมแล้วเนี่ย ดอยสุเทพ ดอยสุเทพ ฝนตกดีนะเนี่ย <laughs> ไปขึ้นสดยังอะ คุณพิมพ์ขึ้นสดยังเดี๋ยวจะไปแจม <laughs> เดี๋ยวไปแจมเนี่ย ลูกหนานกัน Hello all friend on YouTube. Nice to meet you. Oh, from Madam Pim in Thailand. Our friend in Vietnam I have อ๋อใครวะโอ้ขอโทษด้วยออมน้องออมน้องออมบาวลาวสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พิมพ์มางั้นน้องออมพี่พาขึ้นมาชม บนดาดฟ้าที่ทำงานพี่อะ เนี่ยเมืองเชียงใหม่เนี่ยสวยไหม สัก10 นาทีเดี๋ยวพี่ก็ลงแล้วนะ เกรงใจเพื่อนๆเดี๋ยว ให้เพื่อน พาไปถล่มกันพวกเพื่อนเราที่กำลังขึ้นแบบใกล้ๆอ่ะเฉียดๆแล้วคุณนาเงี้ยคุณพิมพ์เงี้ยคุณพิมพ์ก็ใกล้เต็มที่แล้วอีก100 กว่าชั่วโมงเองมั้ง ส่วนคุณแก้วเขาลอยลำไปแล้วเด้อไม่ต้องไปก็ได้ <laughs> คุณแก้วแฟนคลับเยอะ อากาศดีไหมครับพี่เด่น ดีสิเนี่ย ดูดิ มีแดดอ่อนๆ แดดวิตามินเคมั้งใช่เปล่า อากาศดีครับ แล้วของน้องออมมาเป็นไงบ้างอะทำอะไรกินเนี่ย นี่เมื่อกี้เข้าไปดูของเพื่อน เออ ชาวอีสานมั้งเขาหรือลาวไม่รู้สปลาวเขาคั่วแมงกุจีอ่ะอยากกินเนาะสมัยเป็นเด็กเคยกินนะแมงกุจีอ่ะ อีตอนเช้าเนี่ยไปหาแมงกุจีอ่ะ ไล่ไปหาตามควายที่เขาต้อนเข้าคอกเมื่อตอนเย็นแล้วมันก็ขี้ขี้ขี้ โทษนะ คำไม่อาจจะไม่สุภาพแต่จริงๆเขาพูดอย่างนี้แหละ แล้วทีนี้พอตอนเช้ามานะ เราไปกอกขี้ควายออกเลยไอ้ตามทุ่งนาเนี่ยแล้วแมงกุจีมันก็จะเข้าไปอยู่ ในขี้ควายมันขุดลงไปในดินเราก็ขุด เอาแมงกุจีมา เอามาชนกันขุดร่อง ขุดร่องในดินเป็น รูปทรงอะไรเสี้ยวพระจันทร์อ่ะแล้ว ปล่อยมาสองข้าง ให้มันชนกันสนุก แต่นี้ไม่ทำแล้ว เหม็นขี้ควาย <laughs> แต่ตอนเด็กไม่เหม็นนะหอม คุณพิมพ์น้องออมดีครับสบายดี ออมโสปลาวมั้งเนี่ยเนาะ พี่เด่น อายุมากแล้วจำเพื่อนไม่ค่อยได้แล้ว โอ้ แต่ขอบคุณนะที่เข้ามา ชมเป็นเพื่อนกัน แป๊บๆอยู่ไม่นาน เพื่อนเวียดนามอ่ะ เขาน่ารักนะนี่มาดาม แก เข้าไปดูไอ้ไลฟ์สดแกเลยฟันแกหล่ออ่ะข้างหน้าและแกก็ไม่อายนะแกไม่ใส่ฟันปลอมด้วยมาดามซีลนำอะไรได้เดี๋ยวลืมไปละภาพคมชัดมากโอ้โห ผม iPhone 6 Plus นะคุณพิมพ์ พอถึงเวลามันก็จะร้อนแล้วก็มันก็จะหมุนแล้วเป็นปัญหาแล้วก็จะตกฮานเลยเหมือนเดิม <laughs> เด่นนะ กินลิ้นจี่ไหมลิ้นจี่เดี๋ยวส่งนางเคอรี่ไปให้เนี่ย จากขุนช่างเคี่ยนนะเนี่ย บนดอยนู่นบนดอยสูง อร่อยมากเลย ลิ้นจี่อ่ะ เยี่ยมเยี่ยมสวยๆสวยน้อยกว่าคุณพิมพ์หน่อย <laughs> เพื่อนๆเราน่ารักทุกคน คุณนาน่ะ <laughs> จะเซลดีไหมเนี่ย อีตอน ไม่พูดนะน่ารักสวยแต่พอพูดนะสูดขี้มูกฟึดฟัดฟึดฟัดฟึดฟัด หรือบักเงวลูกเล็กจัง ขนาดนี้กำลังดี <laughs> ขนาดนี้กำลังดีนะอร่อยเมื่อกี้อยู่ในห้องที่ทำงานเขากินกัน วนิดา enjoy in Thailand สวัสดีครับคุณวนิดาครับ มาแรง อะไร <laughs> กินลิ้นจี่ไหมเนี่ย เดี๋ยวปอกให้กิน ส่งทางเคอรี่อ่ะ เนี่ย โอ้ย12 นาทีแล้วว่าจะสัก10 นาทีมาเรื่องแล้วแล้วเพื่อนๆเข้ามาเบิ้ม เบิ้มสวัสดีครับแล้ว อยากกินลิ้นจี่ชัยปราการอ่ะ อยากกินลิ้นจี่ชัยปราการของคุณเบิ้มจังเลยเนี่ย ชุติการสวัสดีครับ <laughs> ผมพามาเที่ยวมาชมเมืองเชียงใหม่ครับข้างบนเนี่ยบนดาดฟ้าผมเนี่ยอยากกินลิ้นจี่ของเมืองเชียงใหม่ของชัยปราการอะมีเปล่า หรือมีแต่ไก่ป่าไม่รู้ทางนู้นเนาะ ออกเยอะครับตอนนี้โอ้วันเมื่อวานไปที่ไอ้ตลาดนัด89ที่หนองหอยเนี่ย โล35ซัดมา3 โล พ่อค้าทอนผิด เอ๊ะทอนเกินหรือทอนขาดวะเนี่ยไอเราเงินไปคืนเขาเอ๊ะคืนเปล่าวะ หรือแอบมาเลยรู้ยังไงไม่รู้นะงงอยู่เนี่ย นั่นแหละ เราอยู่ในเมืองเราต้องซื้อคนบ้านนอกนะ อยากกินอะไรก็ได้กินอยากกินไก่ก็ไปดัก <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมเบิ้ม แม่ก็ ไอ้เบิ้ม พานรูปหล่อ ผู้ใจดี ดักไก่ได้มาก็ปล่อย เนี่ยซีนำซันเนี่ยมาดามซีนำซัน hello ทักทายเพื่อนๆ from เวียดนาม my friend from เวียดนามวิวดี วิวติดน้ำสวยครับแม่นแล้วแม่น้ำปิงช่วยเกา FC สวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณครับผมมาไม่นานนะสัก15 นาที20 นาทีก็พอมั้งตอนแรกว่า10 นาที เอ จะติดลมเอ้ยติดลม ไอจะตั้งกล้องมันก็ไม่ให้มันล็อกอ่ะโอ้พี่ยูโห เนาะ สุดยอดเลยมันบอกว่า ล็อกอัตโนมัติแล้วห้ามกลับกล้องว่างั้นก็เลย จริงๆแนวนอนก็ดีนะเนี่ย สวยนู่นน่ะดอยสุเทพอะครับ ดอยสุเทพพระธาตุดอยสุเทพ สร้างทางขึ้นสมัย ครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งลานนาไทย ใช้เวลา6 เดือนหรือ8 เดือนเด่นจำไม่ได้แล้ว ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก ซึ่งทางการก่อนหน้านี้ทางการเคยสำรวจว่า จะทำทางขึ้นไปไหมเขาบอกว่าไม่ได้ใช้งบประมาณเยอะแยะ ทีนี้สมัยนั้นเจ้าแก้วนวรัตน์ก็ปรึกษากับสสของเชียงใหม่ชื่อท่านอะไรไม่รู้พลาดอะไรสักอย่างเนี่ย ว่าเอ๊ะจะทำไฟขึ้นไปบนพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยไปปรึกษาท่านครูบาดีไหมก็ตกลงกันก็ไปปรึกษาครูบา ครูบาศรีวิชัยบอก ไม่ใช่แค่เอาไฟขึ้นนะ ว่างั้น ทำถนนขึ้นไปเลยครูบาบอกอ่ะ สุดยอดอ่ะ สองท่านนั้นตะลึงเลยตกตะลึงตะลึงตึงตังแต่ว่าโอเค ได้ก็ได้เนาะก็จริงๆด้วยแรงศรัทธาทั้งคนไทยทั้งพี่น้อง ทางลาวทางไทยใหญ่พม่ามากันหมดเลย คนนงคนเหนือนี่มา กันแห่แหน มากันโอ้โห เสร็จภายในกำหนดจริงๆเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของผมออกก่อนแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณครับไปไม่ลา วันนี้ได้ไปลามาไหว้ขอบคุณมากครับบ๊ายบายบ๊ายบาย my friend from Vietnam from Laos น้องออมแล้วก็ อีกหลายๆท่าน ในฝั่งไทย ครับสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะ โอเคเนาะ คุณพิมพ์บ๊ายบายครับเดี๋ยวเราไปลุยต่อข้างล่างเดี๋ยว เข้าไปกวนเพื่อนๆนั่นแหละ เนาะ ลูกหนานโอเคครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย See you again next time on in the morning on Sunday and Saturday and holiday. <laughs> Maybe next time every morning every day in the morning โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมลงไปทำงานก่อนผมเกเร <laughs> อยากให้เพื่อนชมเมืองเชียงใหม่โอเคครับสวัสดีครับผมปิดละ